แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ คลิปนี้อัปเดตประกันรายได้ยางพารานะคะ โอนเงินไม่ได้กว่า 30,000 ราย เช็คธ.ก.ส.ด่วนนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากฐานเศรษฐกิจ และก่อนไปรับชมรายละเอียดของข่าวนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ บอร์ดสุนทรไขข้อข้องใจหลังเกษตรกรชาวสวนยางถามสนั่นทำไมเงินประกันรายได้ยางพาราไม่เข้าสักงวดหลังผ่านมา 3 งวดแล้ว แนะผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน คืบหน้าโครงการประกันรายได้ยางพารานะคะ ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2563 ที่ได้อนุมัติโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ 2 นั้น เกษตรกรชาวสวนยางเช็คสิทธิ์ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวแอดจะวางลิงก์ไว้ให้คลิกเข้าไปเช็คสิทธิ์กันนะคะ ซึ่งเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.ทั้งบัตรเขียวบัตรชมพูซึ่งแจ้งข้อมูล พื้นที่ปลูกยางภายในวันที่ 15 พฤษภาคม 63 นะคะ จำนวน 1,834,087 ราย พื้นที่สวนยางกรีดได้ 18,286,186.03 ไร่ กำหนดระยะเวลาประกันรายได้ 6 เดือน ก็คือตั้งแต่ตุลาคม 63 ถึงมีนาคม 64 ผ่านมาแล้ว 2 งวด หลายคนยังบ่นว่าทำไมเงินยังไม่เข้าบัญชีสักทีนะคะ นายสุนทร รักษ์รงค์กรรมการการยางแห่งประเทศไทยเผยกับฐานเศรษฐกิจว่า เงินประกันรายได้ยางพาราทำไมเงินยังไม่เข้าให้ลองสำรวจตัวเองว่าอยู่ในกลุ่มนี้หรือเปล่านะคะ 1 มี 20,000 รายเจ้าของบัญชีเสียชีวิตติดคุกอยู่ต่างประเทศ และป่วยจนช่วยตัวเองไม่ได้ หากอยู่ในกรณีนี้ให้ทายาทหรือผู้ได้รับมอบหมายไปติดต่อการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.สาขานั้นเพื่อขอรับสิทธิ์แทนนะคะ 2 มีเกษตรกร 11,608 ราย ติดปัญหาเรื่องชื่อสกุลและบัญชีธนาคาร เงื่อนไขการประมวลผลค้นหาบัญชีเงินฝากของเกษตรกร ตามโครงการต่างๆของธนาคารธ.ก.ส.ซึ่งเจ้าของบัญชีเงินฝากจะต้องมีอำนาจถอนเงินแต่เพียงผู้เดียว หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเจ้าของบัญชีเงินฝาก จะต้องตรงกับหมายเลขประจำตัวบัตรประชาชนของเกษตรกร ผู้ได้รับสิทธิ์ตามโครงการนะคะ รวมทั้งชื่อสกุลของเจ้าของบัญชีเงินฝากจะต้องตรงกับชื่อสกุลของเกษตรกรผู้รับสิทธิ์ตามโครงการ และชื่อบัญชีเงินฝากจะต้องตรงกับชื่อเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์ตามโครงการและจะต้องปรากฏเพียงชื่อเดียวเท่านั้น นายสุนทรกล่าวว่าสถานะบัญชีเงินฝากจะต้องเป็นดังนี้ อาทิไม่มีการบันทึกสถานะเสียชีวิต เปิดใช้งานอยู่ในปัจจุบันฝากถอนได้ตามปกติ ต้องไม่หยุดความเคลื่อนไหวเป็นเวลานานกว่า 36 เดือน ไม่ติดสถานะอายัดบัญชี เช่นบุคคลล้มละลาย อายัดตามคำสั่งศาลเป็นต้นนะคะ ทั้งนี้ประเภทของเงินฝากจะต้องเป็นประเภทบัญชีเงินฝากดังนี้นะคะ 1. บัญชีเงินฝากออมทรัพย์ใช้สมุดฝาก SAV 2001 2. บัญชีเงินฝากออมทรัพย์อัศวินไทย 2014 ถ้าแอดอ่านผิดขออภัยนะคะ 3. บัญชีเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชค SAV 2004 รหัสโครงการ 0101 4. บัญชีเงินฝากทรัพย์ SAV 2101 5. บัญชีเงินฝากรักษาทรัพย์เพื่อประกอบพิธีฮัจญ์และอุมเราะห์ SAV 2102 ถ้าหากแอดอ่านผิด ชื่อบัญชีอ่านผิดนะคะ ก็ขออภัยด้วย อย่างไรก็ดีกรณีเกษตรกรมีบัญชีเงินฝากที่มีคุณสมบัติตามข้อ 1 ถึงข้อ 6 มากกว่า 1 บัญชี ขอให้เลือกบัญชีเงินฝากตามลำดับดังนี้ 1. บัญชีเงินฝากที่ผูกพร้อมเพย์กับธ.ก.ส. 2. บัญชีเงินฝากที่มีการเคลื่อนไหวฝากถอนล่าสุด ดังนั้นเกษตรกรในกลุ่มดังกล่าวขอให้รักษาสิทธิ์ หากไม่รักษาสิทธิ์ของตัวเองใครช่วยก็ไม่ได้ อันหนึ่งเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนและแจ้งข้อมูลปลูกสวนยางไว้กับกยท.สามารถตรวจสอบสิทธิการเข้าร่วมโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ 2 ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะคะ อัปเดตล่าสุดประกันรายได้ยางพาราโอนเงินไม่ได้กว่า 30,000 ราย รีบเช็คธ.ก.ส.กันด่วนนะคะ อัปเดตล่าสุด 30 มกราคม 2564 นะคะ